สวัสดีครับ วันนี้ผมนำ cooler รุ่นใหม่นะครับ เป็นอีกตัวหนึ่งของยี่ห้อ Coleman นะครับ เป็น New Product ของ สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับ ตัวนี้ เป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับที่ขนาดกำลังน่าใช้นะครับ ที่ไม่ได้ใหญ่มากนะครับ ชื่อรุ่นของเขาชื่อรุ่น Xtreme Cooler ขนาด ห้าสิบสอง คิว ที นะครับ ความจุของเขาโดยประมาณ สี่สิบเก้า ลิตรนะครับ น้ำหนักนะครับแทบจะไม่ค่อยหนักเลยนะครับ ตัวนี้อยู่ที่ สี่จุดห้า กิโลนะครับผม ตัวรูปร่างหน้าตานะครับ ด้านหน้าก็จะมีการสแกนโลโก้ของ Coleman แบบนูนนะครับ ตัวหนังสือสีขาว ด้านบนนะครับ ก็สามารถวางแก้วน้ำ ได้ทั้งหมด สี่ ใบ แล้วก็มีรูระบายน้ำออกนะครับ มีโลโก้ Coleman เป็นสีเดียวกับตัวของ body เลยนะครับ ตัวนี้เป็นสีเป็นสีของ สองพันยี่สิบสอง นี้นะครับผม ด้านข้างนะครับ ด้านข้างฝั่งทางนี้นะครับ ก็จะมีตัวถือนะครับ เป็นตัวถือมาให้เรียบร้อย ด้านล่างนะครับ ก็จะมีจุดรูระบายน้ำออก นะครับผม นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นแบบเรียบๆนะครับ ตัวนี้จะไม่มีบานพับแล้วนะครับ ก็จะเป็นลักษณะ สลักล็อกนะครับ เป็นบานพับแทนนะครับผม อีกด้านหนึ่งจะไม่มีรูระบายน้ำแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นด้ามถือแล้วก็ดีไซน์เรียบๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันนะครับ ด้านใน ด้านในก็จะเป็นพื้นสีขาวนะครับ พื้นใส่ด้านหน้า ด้านล่างจะเป็นสีขาวนะครับ ตัวนี้นะครับสามารถวางขวดน้ำขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร นะครับได้นะครับ หรือว่าวางขวดเบียร์ได้เช่นเดียวกันนะครับ ความลึกของเขาเนี่ยเดี๋ยวผมวัดให้เลยนะครับ ว่าอยู่ที่ประมาณเท่าไหร่นะครับ ความลึกนะครับตัวของถังเนี่ยจะอยู่ราวๆประมาณ สามสิบหก เซนนะครับ ก็สามารถใส่ขวดเบียร์หรือว่าขวดน้ำที่ขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรได้แบบสบายๆนะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตวัดขนาดด้านนอกนะครับ ขนาดด้านนอกนะครับ ความยาวอยู่ประมาณ หกสิบ เซนนะครับ ความลึกของเขาอยู่ราวๆประมาณ สามสิบแปด เซน ความสูง นะครับ ความสูงอยู่ราวๆประมาณ สี่สิบสาม เซนนะครับ เป็นถือว่าเป็น cooler ที่ขนาดไซส์กำลังพอดี ที่สามารถนำไป ใช้ในแคมป์นะครับ หรือว่าใช้งานอเนกประสงค์ได้นะครับ บรรจุได้เยอะนะครับ ถึง สี่สิบเก้า ลิตร ใส่ของได้ปริมาณค่อนข้างมาก body เบานะครับ ประมาณ สี่จุดห้า กิโล หากใครสนใจ ตัว cooler ขนาด ห้าสิบสอง คิว ที ตัวนี้สามารถติดต่อสอบถามกับทางร้าน CM Tactical and Outdoor ได้นะครับ ทางเรามีบริการจัดส่งทั่วทั้งประเทศอย่างไรแล้วขอฝากไว้ด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ